เรามาปลูกไม้เนื้อเยื่อกันดีกว่า วันนี้เราก็ได้ไม้น้ำยูนิฟอร่ามานะคะทุกคน ได้ไม้เนื้อเยื่อมาแล้วสิ่งที่เราต้องทำก็คือล้างวุ้นออกให้หมดเคาะออกมาแบบนี้เลยค่ะ กระปุกนี้นะคะวุ้นแอบแตกทุกคนก็เลยต้องรีบปลูกนะคะ ในวุ้นเขาก็จะมีอาหารอยู่นะคะ ต้องล้างออกให้หมดเลยนะ เพราะไม่งั้นอาจจะไปเกิดเชื้อราในตู้ได้เนี่ยติดแม้แต่นิดเดียวเนี่ยก็ต้องล้างออกให้หมดต่อให้เราต้องล้างให้สะอาดแค่ไหนเราก็ต้องล้างน้องเขาเบาๆนะคะ เดี๋ยวเขาจะช้ำตายซะก่อนค่ะ ถ้ามั่นใจว่าสะอาดแล้วเราก็ไปปลูกกัน วันนี้เราก็จะปลูกลงดินไปเลยนะคะ บางคนก็สงสัยสรุปว่าจะปลูกได้เลย หรือว่าต้องลอยน้ำไว้ก่อนอธิบายแบบนี้ว่าสูตรใครสูตรมันเด้อถ้าเป็นเรานะคะ ถ้าตู้ที่เป็นระบบที่เซ็ตตัวแล้ว เราก็จะปลูกเลย แต่ถ้าเป็นตู้ตั้งใหม่ ดินมีปุ๋ยเยอะ เราก็จะลอยน้ำเอาไว้ก่อน เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้เลย เราก็มาลุ้นกันว่ามันจะรอดไหม ถ้าชอบนะคะ กดติดตามไว้นะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน.